สวัสดีค่ะ เจ๊ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์ทั่วไทยค่ะ รถซูซูกิแครี่เป็นรถบรรทุกขนาดเล็กอเนกประสงค์เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะคะ รถปี สองพันแปด ค่ะ ซึ่งรถหนึ่งคันมีท่อไอเสียอยู่ที่ สอง ตัวนะคะ ท่อไอเสียก็จะมาเป็นลูกคู่ต่อหนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะนะก็จะมีลูกหน้าแล้วก็ลูกหลัง ลูกหน้าก็จะเล็กกว่าลูกหลังอยู่นิดนึง มีเปลือกสองชั้น รหัสของเขาจะอยู่ตรงกลางเปลือกนะคะ ชั้นที่สองนะคะ ลูกหน้ารหัสก็จะเขียนคำว่า หกสิบ เค ค่ะ ส่วนลูกหลังก็จะเขียนคำว่า หกสิบเอ็ด เจ ค่ะ แน่นอนค่ะ ท่อไอเสียที่มาในลักษณะแบบนี้น่ะ ลูกหน้าน่ะ โลหะจะมากกว่าลูกหลังอยู่แล้ว ซูซูกิก็เฉกเช่นกันนะคะ ไส้ด้านในของลูกหน้าก็จะมีสีเทาเทาเข้มกว่า แล้วก็จะมีตาถี่กว่านะคะ ส่วนลูกหลังก็จะเป็นสีสว่างกว่า แล้วก็จะมีตาปกติธรรมดาแบบนี้ค่ะนะน้ำหนักก็จะอยู่ที่หกขีดค่ะ นี่คือท่อไอเสียของรถ Suzuki Carry นะคะ ท่านใดต้องการข้อมูลท่อไอเสียอื่นๆ กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะคะ กราบขอบพระคุณงามๆค่ะ